มีช่วงเวลาหนึ่งที่ไม่มีนาฬิกาเลื่อนหาย สามารถวัดได้ ช่วงเวลานั้นไม่มีใครรู้ว่ามาถึงแล้ว แต่คุณสามารถรู้สึกได้ ราวกับว่าทั้งโลกกำลังกระซิบอะไรบางอย่าง ที่ก่อนหน้านี้คุณมัวแต่ยุ่งจนไม่เคยได้ฟัง ไม่มีสายฟ้าฟาดกลางท้องฟ้า ไม่มีเสียงฟ้าร้องในจิตใจ มีเพียงการเคลื่อนไหวเบาบาง จนประสาทสัมผัสไม่อาจรับรู้ได้ แต่กลับทรงพลัง พอที่จะทำให้โครงสร้างเก่าของความเป็นจริง ที่คุณเคยเชื่อว่าเป็นจริง เริ่มร้าวเช้าวันหนึ่ง คุณลืมตา และเห็นว่าอากาศมีสีสันที่แตกต่างออกไป การสัมผัสของใครบางคนชูก็ปลุกความรู้สึกเหมือนเคยมีอยู่มาแล้วนับพันชาติคำพูดหนึ่งที่คุณบังเอิญได้ยิน กลับเปิดออกซึ่งท้องฟ้าแห่งคำถามที่ยังไม่มีคำตอบ แล้วในความเงียบจิตวิญญาณของคุณเริ่มเปล่งเสียง แต่มันไม่ใช่การพูดด้วยคำพูด มันสั่นสะเทือน ในแบบที่วิทยาศาสตร์ยังไม่อาจวัดความถี่ได้ และจิตใจยังไม่เคยถูกฝึกให้ถอดรหัส คุณแน่ใจหรือว่ายังไม่เคยได้ยินเสียงเรียกนั้นมาก่อน หรือเพียงแค่กำลังเรียนรู้วิธีจดจำการฟังอีกครั้ง ความเคลื่อนไหวเงียบงันในห้วงอากาศแห่งจิตสำนึก เมื่อความจริงเริ่มสลายตัว หนึ่งในสัญญาณแปลกประหลาดที่สุดของการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณไอ้นี่ไม่มันคือดึงฟลอเมลแคชมันเซนซอแต่จากวิธีที่คุณเริ่มรู้สึกว่าความจริงกำลังสั่นคลอนในทุกรายละเอียดเล็กที่สุด ไม่มีใครเตือนคุณล่วงหน้า ไม่มีแสงศักดิ์สิทธิ์ส่องลงมา ไม่มีเทพบินวนอยู่รอบทอบ มีเพียงความบิดเบี้ยวอย่างยากจะเข้าใจในวิธีที่โลกดำเนินไป ความเบี่ยงเบนเพียงเล็กน้อยเหมือนกับว่าความเป็นจริงนี้เป็นเพียงหน้ากากที่กำลังค่อยหลุดลอก คุณเคยรู้สึกว่าเวลาเหมือนถูกบีบอัดหรือไม่หนึ่งวันผ่านไปเหมือนไม่กี่นาที แล้วไม่กี่นาทีกลับยาวนานเหมือนยุคสมัย คุณพยายามอธิบายด้วยความเหนื่อยล้า ด้วยงาน ด้วยสมอง แต่ไม่มีทฤษฎีใดลึกพอที่จะอธิบายความรู้สึกว่าคุณไม่ได้อยู่ในคลื่นความถี่เดียวกันกับมนุษยชาติอีกต่อไป หลายคนในช่วงเริ่มต้นของการตื่นรู้ได้แบ่งปันประสบการณ์ของการแตกแยกทางอารมณ์ พวกเขายืนอยู่ท่ามกลางฝูงชน แต่ราวกับเป็นเพียงเงาจางงาง พวกเขายังคงยิ้ม ยังคงตอบคำถาม แต่ภายใน มีความรู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองกำลังมองตัวเองจากมิติอื่น วิทยาศาสตร์เรียกสิ่งนี้ว่า depersonalization ภาวะที่อัตตาชั่วคราวไม่สามารถระบุตัวเองผ่านภาษานิสัย หรือบทบาททางสังคมได้ แต่สิ่งที่นักวิทยาศาสตร์ไม่สามารถอธิบายได้ คือทำไมหลังจากช่วงความผิดปกติของตัวตน เหล่านั้น บางคนกลับเริ่มรู้สึกถึงการมีอยู่ของระดับจิตสำนึกที่ลึกกว่า เหมือนกับว่ามีสติปัญญาบางอย่างที่มีชีวิตอยู่ภายในพวกเขา คอยสังเกตทุกสิ่งอย่างเงียบๆตั้งแต่สมัยอียิปต์โบราณ นักบวชเชื่อว่า วิญญาณไม่เพียงเป็นสิ่งอมตะ แต่ยังเป็นจุดเชื่อมโยงกับมิติที่ห้า ในคัมภีร์ทอธมีสัญลักษณ์ที่บ่งชี้ว่า มนุษย์ไม่ได้มีชีวิตอย่างที่พวกเขาคิด แต่พวกเขากำลังแสดงอยู่ในบทละครที่ถูกโปรแกรมโดยพลังงานแห่งการสั่นสะเทือน และเมื่อใครสักคนเริ่มหลุดออกจากบทละครนั้น พวกเขาจะไม่ตอบสนองเหมือนเดิมอีก พวกเขาเริ่มรู้สึกโดยไม่ตัดสิน พวกเขามองโดยไม่จำเป็นต้องสรุป และการสังเกตโดยไม่ยึดติดนี้เอง คือประตูแรกสู่การตื่นรู้ คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมประสบการณ์บางอย่างจึงวนซ้ำในชีวิตคุณ คนแบบเดิม บททดสอบแบบเดิม แค่เปลี่ยนรูปลักษณ์ ทำไมคุณถึงรู้สึกเหมือนจักรวาลกำลังทดสอบคุณ หลายคนเคยพูดว่า บางทีชาติก่อนฉันอาจติดหนี้ใครสักคน แต่ความจริงลึกกว่านั้น ทฤษฎีเกี่ยวกับสนามข้อมูลพลังงาน Morphic Field ของนักชีววิทยารูเพิร์ตเชลเดรกเคยสร้างความสั่นสะเทือนในแวดวงวิทยาศาสตร์ตามเขา ในจักรวาล มีอยู่ของสนามรูปร่างที่เก็บความทรงจำของทุกรูปแบบชีวิตและพฤติกรรม เมื่อคุณคิดเมื่อคุณรู้สึก คุณไม่ได้อยู่เพียงลำพัง คุณกำลังสั่นพ้องหรือต่อต้าน สนามพลังงานที่ถูกสร้างขึ้นมาหลายล้านปีก่อน และเมื่อคุณตื่นรู้ หมายความว่าคุณเริ่มถอดรหัสแยกแยะว่าอะไรคือความคิดแท้จริงของคุณ อะไรคือแรงสั่นสะเทือนจากสนามพลังงานเก่า มีเรื่องเล่าโบราณจากทิเบตว่า พระหนุ่มรูปหนึ่ง หลังจากการปลีกเวก49วันในความมืด ได้ลืมตาและพูดว่าเขาไม่เห็นโลกเหมือนเดิมอีกต่อไป ทุกสรรพสิ่งตอนนี้ป่องแสงไม่ใช่แสงทางกายภาพ แต่เป็นแสงแห่งการรับรู้ เขาสามารถมองก้อนหิน และรู้สึกถึงความทรงจำที่มันเก็บไว้ สามารถวางมือบนลำต้นของต้นไม้ และรู้ถึงพลังงานที่มันดูดซับจากมนุษย์รอบข้างเจ้าพวกสิ่งสอดเหล่าครูผู้รู้เรียกภาวะนี้ว่าการระลึกของวิญญาณ เมื่ออัตตาก้าวผ่านตัวกรองของสมอง เพื่อเชื่อมต่อโดยตรงกับเมทริกซ์แห่งปัญญาของจักรวาล ฉันไม่ได้ยืนยันว่าคุณกำลังประสบสิ่งนั้น แต่ถ้าคุณเริ่มรู้สึกอึดอัดเมื่อต้องอยู่กับผู้คน ถ้าคุณไม่สนใจบทสนทนาที่ตื้นเขินอีกต่อไป ถ้าคุณพบว่าตัวเองจมอยู่ในความเงียบ แต่กลับรู้สึกอิ่มเอม ก็อาจเป็นไปได้ว่าระดับพลังงานที่ลึกกว่าในตัวคุณกำลังเริ่มเปิดออก เมื่อการตื่นรู้เกิดขึ้น คุณจะไม่แยกอีกต่อไป ว่าอะไรคือจิตวิญญาณ อะไรคือวิทยาศาสตร์ เพราะเส้นแบ่งนั้นจะเลือนราง และคุณจะเริ่มเข้าใจว่า ความรู้ที่แท้จริงทั้งหมดต่างนำกลับไปยังจุดเดียวกัน จุดที่ทุกปรากฏการณ์เป็นผลลัพธ์ของความถี่ และทุกความถี่ล้วนกำเนิดจากจิตสำนึก อย่างไรก็ตาม ในช่วงนี้เองหลายคนกลับรู้สึกหลงทาง พวกเขาไม่สามารถกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิม แต่ก็ยังไม่รู้จะไปทางไหน นั่นคือช่วงเปลี่ยนผ่าน ที่คุณหลุดพ้นจากเขาวงกตแล้ว แต่ยังไม่เห็นทางออก และนี่คือช่วงที่จิตเก่าจะพยายามดึงคุณกลับ มันจะกระซิบว่า ทุกอย่างนี้เป็นแค่จินตนาการ คุณกำลังมีอาการทางประสาท ไม่มีวิญญาณในทางนั้น แต่คุณรู้ไหม การที่จิตพยายามต่อต้าน คือหลักฐานที่ชัดเจนที่สุดว่ามีบางสิ่งกำลังเคลื่อนไหวอยู่ภายในตัวคุณจริง ๆ เมื่อเมล็ดเริ่มงอก เปลือกของมันจะต้องแตกร้าว หากคุณมองแค่เปลือกที่กำลังแตก คุณจะคิดว่าทุกอย่างพังทลาย แต่ถ้าคุณเงียบพอที่จะฟัง คุณจะได้ยินชีวิตกำลังแผ่ยายออกมาจากตรงนั้น คุณเคยได้ยินเสียงร้าวนั้นในตัวเองไหม ความทรงจำที่ไม่ใช่ของชาตินี้ เมื่อเวลาเป็นเพียงภาพลวงตาของจิตสำนึก คุณเคยรู้สึกไหมว่าที่แห่งหนึ่งที่แปลกตาอย่างสิ้นเชิง กลับทำให้คุณรู้สึกคุ้นเคยจนน่าขนลุก ถนนที่คุณไม่เคยเดิน แต่คุณกลับรู้แน่ว่าทางโค้งข้างหน้าจะนำไปที่ใด ใครบางคนที่เพิ่งพบ แต่แววตาของเขาทำให้คุณหวั่นไหวราวกับเคยยืนเคียงกันมาเป็นศตวรรษ หากสิ่งเหล่านั้นเคยเกิดขึ้น คุณไม่ได้บ้า คุณเพียงแค่กำลังสัมผัสกับชั้นความทรงจำที่อยู่นอกเหนือขีดจำกัดของสมอง นักประสาทวิทยาอธิบายความทรงจำว่าเป็นการกระตุ้นซ้ำของจุดเชื่อมประสาท แต่สิ่งที่พวกเขาไม่สามารถอธิบายได้ คือทำไมถึงมีความทรงจำบางอย่างที่ไม่สามารถสืบย้อนจากประสบการณ์ส่วนตัวได้ ทำไมบางคนจึงจดจำฉากที่ถูกเผา ทั้งเป็นในยุคประวัติศาสตร์อันห่างไกลที่เขาไม่เคยเรียนรู้มาก่อน ได้อย่างแม่นยำ ทำไมเด็ก3 ขวบในอินเดียถึงสามารถบอกชื่อภรรยาในชาติที่แล้ว ซึ่งอยู่ห่างออกไป 40 กิโลเมตร ได้อย่างถูกต้อง และทำไมในหลายกรณีของการสะกดจิตย้อนอดีต ผู้คนจึงสามารถพูดภาษาที่ล้มหายตายจากไปแล้ว ทั้งที่ในชาตินี้ไม่เคยสัมผัสมาก่อน วิทยาศาสตร์โบราณจากอารยธรรมอียิปต์ กรีก ไปจนถึงนักปรัชญาเวทันตาในอินเดีย มีแนวคิดร่วมกันว่า จิตวิญญาณนำพาบันทึกความทรงจำที่เหนือกาลเวลา แม้กระทั่งพระโรเคยอธิบายว่าการเรียนรู้นั้นจริงๆแล้ว ไม่ใช่การรับความรู้ใหม่ แต่เป็นการระลึกถึงสิ่งที่วิญญาณเคยรู้มาก่อนแล้ว เมื่อคุณกำลังอยู่ในกระบวนการตื่นรู้ หนึ่งในปรากฏการณ์ที่ทรงพลังที่สุด คือการเปิดออกของความทรงจำที่คุณไม่สามารถโยงเข้ากับชีวิตปัจจุบันได้ บางครั้งมันมาในรูปแบบของความฝันที่สดใสรุนแรง จนทำให้คุณตกใจเมื่อสะดุ้งตื่น บางครั้งมันระเบิดออกมาในขณะทำสมาธิลึก เหมือนหนังที่ถูกกรอผ่านอย่างรวดเร็ว ท่ามกลางภาพแปลกประหลาด เสียงแตกกระจาย และความรู้สึกที่รุนแรงจนไม่อาจตั้งชื่อได้ หญิงคนหนึ่งเคยเล่าว่า เมื่อไปถึงวิหารโบราณแห่งหนึ่งในตุรกี เธอไม่สามารถก้าวเข้าไปข้างในได้ เพราะความกลัวอย่างรุนแรง ต่อมาในการทำสมาธิลึกร่วมกับนักสะกดจิต เธอพบว่าตัวเองเคยถูกบูชายัญในวิหารแห่งนั้น ในร่างของหญิงสาวที่ถูกจับไปเป็นเครื่องบูชาแด่เทพเจ้า แม้มันจะเป็นเพียงเรื่องราวหนึ่ง แต่หลังจากครั้งนั้น เธอไม่รู้สึกอึดอัดโดยไร้สาเหตุอีกต่อไป สิ่งประหลาดก็คือ มีเพียงเมื่อความทรงจำที่ถูกซ่อนไว้ได้รับการปลดปล่อย ปัจจุบันถึงจะเริ่มเยียวยา คำถามจึงเกิดขึ้น เวลามีอยู่จริงหรือไม่ ทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์เคยชี้ให้เห็นว่า เวลาไม่ใช่กระแสที่ไหลอย่างแน่นอน แต่มันเป็นสิ่งสัมผัสขึ้นอยู่กับความเร็วและแรงโน้มถ่วง ซึ่งหมายความว่า อดีตหรืออนาคต เป็นเพียงจุดสั่นสะเทือนในกระแสพลังงานที่ใหญ่กว่า สิ่งที่หลายอารยธรรมโบราณเรียกว่า สนามกาลอวกาศ Akashic Field Akasha ในภาษาสันสกฤตไม่ใช่วัตถุ แต่เป็นพื้นที่ที่บรรจุร่องรอย ความคิด และความรู้สึกทุกชนิดที่เคยมีอยู่ เหล่านักบวชกล่าวว่า เมื่อจิตวิญญาณตื่นขึ้น มันจะเริ่มเชื่อมต่อกับบันทึกอาคาเชีย และเพราะเหตุนี้ บุคคลนั้นจึงสามารถเข้าถึงความทรงจำที่อยู่นอกเหนือความเป็นส่วนตัวของตนได้อย่างกระทันหัน พวกเขาอาจรู้สึกถึงความเจ็บปวดที่ไม่ใช่ของตัวเอง จดจำผู้คนที่ไม่เคยพบ หรือเข้าใจเหตุการณ์ที่ตนไม่เคยเห็นมาก่อน จากการทดลองของดรสตานิสลาฟ กรอฟ ผู้ก่อตั้งการบำบัดด้วยลมหายใจโฮโลโทรปิก เขาพบว่าผู้ป่วยจำนวนมากเมื่อเข้าสู่ภาวะจิตเปลี่ยนแปลง สามารถเล่ารายละเอียดของเหตุการณ์ในอารยธรรมที่สาบสูญได้ หลายคนในนั้นกล่าวถึงความทรงจำที่เกี่ยวข้องกับยุคเลมูเรีย แอตแลนติส หรือยุคก่อนประวัติศาสตร์ ที่มนุษย์มีความสามารถในการสื่อสารผ่านจิตใจ นั่นไม่ได้หมายความว่าคุณกำลังสูญเสียการควบคุม ตรงกันข้าม มันคือสัญญาณว่าคุณกำลังเริ่มก้าวข้ามม่านหมอกแห่งการลืม ที่โลกยุคใหม่ได้ฝังโปรแกรมไว้ในตัวคุณ เมื่อความทรงจำไม่ถูกจำกัดอยู่ที่สมองอีกต่อไป คุณจะมองมนุษย์ในมุมใหม่ คุณจะไม่มองพวกเขาผ่านชื่อเสียง หน้าที่การงานหรือสถานะอีกต่อไป คุณจะมองเห็นพวกเขาเป็นจิตวิญญาณที่พักอาศัยอยู่ในรูปร่างมนุษย์ชั่วคราว โดยแต่ละคนมีคลังข้อมูลการสั่นสะเทือนเฉพาะตัว และคุณจะเริ่มรู้ว่าบางคนไม่ได้เพิ่งก้าวเข้ามาในชีวิตคุณเป็นครั้งแรก บางทีพวกเขาอาจเคยเป็นเพื่อนร่วมรบ คนรัก หรือศัตรู จากมิตรคู่ขนานที่มีเพียงจิตวิญญาณของคุณเท่านั้นที่ยังจดจำได้ นี่ไม่ใช่นิยายวิทยาศาสตร์ แต่มันคือสิ่งที่หลายคนกำลังเผชิญอยู่ อย่างเงียบงัน อย่างสับสน และด้วยความปรารถนาที่จะตามหาชิ้นส่วนของจิตวิญญาณที่หายไป อย่างไรก็ตาม การตื่นรู้มาพร้อมกับความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ คุณไม่สามารถโยนความผิดให้ใครได้อีกต่อไป เมื่อคุณตระหนักว่าคุณเคยเป็นทั้งเหยื่อและเคยเป็นผู้ก่อความเจ็บปวด คุณไม่อาจมองโลกผ่านดวงตาคู่เดิมที่แบ่งแยกอีกต่อไป คุณเข้าใจว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตนี้ คือผลลัพธ์จากสิ่งที่ยังไม่เสร็จสิ้นในเส้นเวลาที่แตกต่างกัน และเมื่อคุณเริ่มเยียวยาในปัจจุบัน คุณก็กำลังเปลี่ยนแปลงทั้งอดีตและอนาคตไปพร้อมกัน จากนั้นคุณจะเริ่มตั้งคำถามแปลกประหลาดขึ้นว่า ฉันคือใครจริงๆ หากไม่ใช่แค่ร่างกายนี้ และนั่นเอง คือช่วงเวลาที่จิตสำนึกของคุณเริ่มสัมผัสความจริงลึกที่สุดว่า คุณไม่ใช่ปัจเจกที่มีชีวิตเพียงครั้งเดียว คุณคือคลื่นลูกหนึ่งที่กำลังเปลี่ยนรูปร่างอย่างต่อเนื่อง เพื่อเรียนรู้ เพื่อระลึก และเพื่อกลับคืน คุณพร้อมไหมที่จะสัมผัสกับชั้นความทรงจำที่ยังไม่เคยมีชื่อ ช่วงเวลาที่เชื่อมโยงกับอีกภพหนึ่ง เมื่อม่านล่องโนนบางเท่าลมหายใจ ไม่ใช่ทุกคนจะเชื่อว่าโลกนี้มีมากกว่าหนึ่งชั้นของความเป็นจริง แต่คนส่วนใหญ่ที่เคยตื่นรู้จริงๆ ต่างก็เคยผ่านช่วงเวลาแปลกประหลาด เมื่อขอบเขตระหว่างโลกวัตถุและโลกรูปเริ่มเลือนราง จนไม่สามารถแยกแยะได้ เสียงกระซิบไร้คำในยามค่ำคืน การสัมผัสเย็นเบาบางบนบ่า ในขณะที่รอบตัวไม่มีใคร การมองเข้าไปกระจกแล้วรู้สึกว่าสายตานั้นไม่ใช่ของตัวเองอีกต่อไป นั่นไม่ใช่ภาพลวงตา แต่มันคือสัญญาณเมื่อใครคนหนึ่งเริ่มเปิดรับสู่จิตสำนึกที่ขยายออก พวกเขาก็จะเริ่มไวต่อคลื่นพลังงานที่คนทั่วไปไม่สามารถสัมผัสได้ นักบวชทิเบตเรียกสิ่งนี้ว่าช่วงเวลาของการเชื่อมโยง จุดที่จิตวิญญาณของคุณสั่นไหวในระดับความถี่สูง พอที่จะรับรู้สัญญาณจากมิติอื่น แต่เพื่อเข้าใจปรากฏการณ์นี้ โดยไม่กลัว เราจำเป็นต้องสลัดเปลือกแห่งตำนานออก และมองตรงไปยังสิ่งที่วิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถอธิบาย ในวงการฟิสิกส์ควอนตัมมีปรากฏการณ์หนึ่งที่เรียกว่า quantum entanglement หรือการพัวพันควอนตัม ที่อธิบายถึงวิธีที่อนุภาคสองอนุภาคสามารถเชื่อมโยงและตอบสนองพร้อมกันได้ แม้อยู่ห่างกันเป็นพันล้านปีแสง สิ่งนี้ทำให้เกิดสมมติฐานสำคัญ หากสสารสามารถเชื่อมโยงกันเกินพรมแดนของโอกาสได้ จิตสำนึกซึ่งเป็นรูปแบบการสั่นสะเทือนที่ละเอียดกว่า Aus Weather If ก็ย่อมมีศักยภาพในการเข้าถึงประตูระหว่างมิติที่ยังไม่มีเครื่องมือใดวัดได้ นักอภิปรัชญาหลายคนเชื่อว่า เมื่อใครคนหนึ่งเข้าสู่ช่วงตื่นรู้ พวกเขาไม่ได้แค่ตระหนักอะไรบางอย่าง แต่พวกเขากำลังถูก synchronize กับความถี่ของเหล่าภูมิจิต คุณอาจเรียกสิ่งเหล่านั้นว่า วิญญาณบรรพบุรุษเทวดา ผู้นำทางจิตวิญญาณ หรือเรียบง่ายกว่านั้นคือ จิตสำนึกสูงกว่าของตัวคุณเอง แม้ชื่อเรียกจะแตกต่าง แต่สัญญาณร่วมกันคือ คุณเริ่มได้รับข้อความที่ไม่สามารถอธิบายด้วยตรรกะธรรมดา ชายคนหนึ่งเคยเล่าว่า ขณะที่เขากำลังตกต่ำจากการสูญเสียภรรยาในอุบัติเหตุ เขานอนอยู่ในความมืด แล้วได้ยินเสียงประโยคหนึ่งดังขึ้นในหัว เธอยังอยู่เพียงแค่ไม่ใช่ในที่คุณสามารถสัมผัสได้ คำนั้นไม่ได้มาจากตัวเขา มันชัดเจนกังวาน และไม่ใช่เสียงของมนุษย์ แต่มันทำให้เขาร้องไห้ออกมา เหมือนจิตวิญญาณได้รับการปลอบโยน ตั้งแต่วันนั้น เขาเริ่มเห็นตัวเลขซ้ำกันอย่างประหลาดทุกวัน e v e t the s คานลง333 และรู้สึกถึงการมีอยู่ของพระยาสมอ เมื่อแสงอาทิตย์ยามเย็นส่องผ่านหน้าต่าง คุณเคยมีความรู้สึกเช่นนั้นไหม การมีอยู่ที่ไร้ชื่อ ไร้รูป แต่ทรงพลังพอที่จะทำให้คุณหยุดนิ่งท่ามกลางความวุ่นวาย และเพียงแค่ รับฟัง ในธรรมเนียมซูฟีเชื่อว่าเมื่อจิตวิญญาณแตะถึงระดับของปัญญาบางอย่าง มันจะได้รับพลังที่เรียกว่าบาซิระ ดวงตาภายใน ไม่ใช่เพื่อมองเห็นผีหรือเทพเจ้า แต่เพื่อมองเห็นแก่นการสั่นสะเทือนที่แท้จริงของทุกสิ่ง กำแพงไม่ใช่แค่กำแพง แต่มันคืออนุภาคที่กำลังสั่นไหว มนุษย์ไม่ใช่แค่ชื่อหรือบทบาท แต่คือคลื่นพลังงานที่พกพาความทรงจำจากหลากหลายมิติ และความว่างเปล่าไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่มันคือภพ ที่เก็บข้อมูลที่มนุษยชาติส่วนใหญ่ลืมเข้าถึง แต่เมื่อคุณเริ่มสัมผัสได้ถึงระดับการสั่นสะเทือนเหล่านี้ นั่นก็เป็นช่วงเวลาที่ความปั่นป่วนภายในอาจปะทุขึ้น เพราะสมองของคุณ ซึ่งถูกตั้งโปรแกรมตามโครงสร้างตรรกะแบบสามมิติ ไม่ได้ถูกออกแบบมาให้ประมวลผลสัญญาณข้ามมิติ หลายคนอธิบายความรู้สึกนี้ว่าเหมือนยืนอยู่ระหว่างสองโลก โลกหนึ่งเต็มไปด้วยรูปทรงแต่ไร้แก่นสาร และอีกโลกหนึ่งไร้รูป แต่เปี่ยมไปด้วยความหมาย กับดักคือ หากคุณพยายามวิเคราะห์ในสิ่งที่เห็น คุณจะจมอยู่ในความสงสัย แต่หากคุณเพียงเฝ้าสังเกตอย่างเงียบๆ สักวันหนึ่งคุณจะเข้าใจไม่ใช่ผ่านคำพูด แต่ผ่านการสั่นพ้อง หญิงคนหนึ่งเคยเล่าว่าขณะทำสมาธิอย่างลึกในป่าลึก เธอรู้สึกเหมือนสลายหายไปโดยสมบูรณ์ ไม่เหลือร่างกาย ไม่เหลือความคิด แต่ช่วงขณะนั้นเอง เธอสัมผัสได้ถึงสิ่งมีชีวิตนับร้อยล้อมรอบอยู่ ไม่ใช่เพื่อคุกคาม แต่ราวกับกำลังคอยรักษาพื้นที่ให้เธอได้เกิดใหม่อีกครั้ง หลังจากนั้นเธอเริ่มมีความฝันที่แม่นยำจนน่าตกใจ คาดเดาโลกของญาติเห็นเหตุการณ์ประหลาดล่วงหน้า และโดยเฉพาะอย่างยิ่งรับรู้พลังงานของผู้คนจากระยะไกลนักวิจัยจากสถาบัน HeartMath เคยกล่าวว่า หัวใจปล่อยสนามแม่เหล็กไฟฟ้าที่แรงกว่าสมองหลายร้อยเท่า และหากจิตสำนึกของคุณเคลื่อนมาสู่พื้นที่ของหัวใจ คุณจะไม่เพียงรู้สึกถึงผู้คน แต่คุณจะรู้จักพวกเขา การตื่นรู้ไม่ได้ทำให้คุณกลายเป็นเทพ แต่มันทำให้คุณชัด และความชัดนั่นเองทำให้คุณเริ่มสัมผัสกับชั้นการเชื่อมโยงกับอีกภพโดยไม่ต้องพยายาม คุณจะได้พบกับคนแปลกหน้า แต่กลับพกพาพลังงานที่คุณเคย คุณจะก้าวเข้าสู่สถานที่หนึ่ง ที่แสงในนั้นทำให้คุณสั่นไหว ไม่ใช่เพราะความหนาว แต่เพราะจิตวิญญาณของคุณเพิ่งจำได้ว่า รหัสความทรงจำเก่าได้ตื่นขึ้น และหากคุณสังเกตช่วงเวลาแห่งการเชื่อมโยง เหล่านี้มักเกิดขึ้นในภาวะที่ไร้ความคิด ตอนที่คุณฝัน ตอนที่คุณทำสมาธิตอนที่คุณเพิ่งตื่น หรือตอนที่คุณดำดิ่งอยู่ในช่วงเวลาปัจจุบันอย่างสมบูรณ์ เพราะประตูที่มองไม่เห็นไม่ได้เปิดให้แก่ตรรกะ แต่มันเปิดให้แก่ความถี่คำถามคือ คุณยังใช้ชีวิตด้วยตรรกะอยู่หรือไม่ หรือคุณได้เริ่มฟังด้วยทั้งสนามพลังงานของคุณแล้ว การเดินทางที่ไม่มีวันย้อนกลับ เมื่อคุณไม่ใช่มนุษย์คนเดิมอีกต่อไป มีสิ่งหนึ่งที่ไม่มีใครบอกคุณเกี่ยวกับการตื่นรู้ มันไม่มีทางย้อนกลับ เมื่อการรับรู้ได้เปิดไปยังระดับที่ลึกกว่า คุณจะไม่สามารถปิดตาและกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้อีก ทุกสิ่งที่เคยทำให้คุณหลงใหล เป้าหมาย ชื่อเสียง การแข่งขัน ตอนนี้กลับดูจางหายเหมือนความฝันที่ละลายไป เมื่อตะวันขึ้น ไม่ใช่เพราะคุณกลายเป็นคนเฉยชา แต่เพราะคุณได้สัมผัสกับความจริงข้อหนึ่ง โลกนี้ไม่เคยเป็นทั้งหมด คนโบราณเรียกกระบวนการนี้ว่าการตายขณะยังมีชีวิต ไม่ใช่ความตายทางกายภาพ แต่คือการสลายของอัตลักษณ์เดิม ตัวตนที่ถูกหล่อหลอมผ่านปีเดือน ด้วยความเชื่อ บทบาทและความคาดหวังจากสังคม คุณไม่รู้สึกว่าต้องเป็นใครอีกต่อไป คุณไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ต้องโดดเด่น หรือต้องได้รับความเข้าใจ คุณแค่เฝ้าดูอย่างเงียบ แค่ดำรงอยู่ และในความเงียบนั้นเอง แม้คุณเริ่มเกิดใหม่ การตื่นรู้ไม่ใช่สิ่งยิ่งใหญ่ แบบที่หลายคนจินตนาการ มันเจ็บปวด มันโดดเดี่ยว มันบีบบังคับให้คุณต้องเผชิญหน้ากับเงามืดที่คุณเคยฝังลึกไว้ในจิตไร้สำนึก มีบางวันที่คุณจะรู้สึกเหมือนไม่เป็นส่วนหนึ่งของโลกนี้อีกต่อไป ไม่มีที่ไหนให้ยืน และนั่นไม่ใช่ เพราะคุณไม่เข้ากับสังคม แต่เพราะความถี่ของคุณไม่สอดคล้องกับรูปแบบเดิมอีกแล้ว คุณจะเห็นเพื่อนจากไป ความสัมพันธ์เก่าๆพังลงโดยไม่มีเหตุผล คุณจะไม่รู้สึกจำเป็นต้องอยู่ในงานที่แค่มั่นคง คุณจะเขอบ้องความจริงมากกว่าความปลอดภัย และนั่นคือจุดเริ่มต้นของช่วงเวลาแห่งการทำลายอย่างจำเป็น ที่สิ่งใดก็ตามที่ไม่รับใช้จิตวิญญาณของคุณอีกต่อไป จะเริ่มหลุดออกไปเอง จักรวาลไม่เคยพรากสิ่งใด โดยไม่แทนที่ด้วยสิ่งที่ลึกซึ้งกว่า แต่เพื่อจะได้รับ คุณต้องกล้ายืนอยู่ในพื้นที่ว่างเปล่า ที่ซึ่งไม่มีความแน่นอน ไม่มีคำมั่น ไม่มีแสงนำทางที่ชัดเจน มีเพียงความเงียบ ความคลุมเครือ และความรู้สึกบางอย่างว่า มีสิ่งหนึ่งกำลังนำทางคุณ แม้คุณจะไม่สามารถเรียกชื่อมันได้ นักวิทยาศาสตร์ด้านจิตสำนึกได้ศึกษาเกี่ยวกับปรากฏการณ์ที่เรียกว่า Dark Night of the Soul คืนมืดของวิญญาณ นี่คือช่วงที่แทบทุกคนที่กำลังตื่นรู้ต้องผ่าน คุณจะรู้สึกหลงทาง คุณอาจร้องไห้โดยไม่รู้สาเหตุ คุณอาจตื่นกลางดึก พร้อมความรู้สึกเหมือนถูกบีบรัด หรือได้ยินเสียงเรียกชื่อจากที่ที่ไม่ใช่โลกนี้ แต่อย่าลืม คืนที่มืดที่สุดมักเป็นสัญญาณว่าคุณใกล้แสงสว่างที่แท้จริง นักอภิปรัชญาหลายคนเชื่อว่า หลังจากช่วงการแตกสลายของตน จิตวิญญาณจะเริ่มกระตุ้นแม่แบบพลังงานดั้งเดิมที่ซ่อนอยู่ภายใน คุณจะไม่ใช่แค่คุณตามที่คนอื่นรู้จักอีกต่อไป คุณกำลังจดจำส่วนที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น ผู้เยียวยา ผู้นำทาง ผู้สังเกต หรือแม้กระทั่งผู้ทำลายโครงสร้างเก่า และไม่มีใครสามารถบอกคุณได้ว่าคุณคือใคร มีเพียงการสั่นพองภายใน แรงสั่นสะเทือนที่คุณรู้สึกเมื่อยืนอยู่ต่อหน้าความจริงและความลวง เท่านั้น ที่จะชี้เส้นทาง คุณเคยรู้สึกไหมว่า เหตุการณ์ทุกอย่างในชีวิตดูเหมือนกำลังผลักคุณไปในทิศทางเดียวกัน แม้คุณพยายามเดินตามทางเดิม แต่ทุกอย่างกลับพังทลาย จนคุณต้องเบนไปยังเส้นทางแปลกใหม่ นั่นไม่ใช่ความบังเอิญ แต่มันคือการแทรกแซงอย่างประณีตจากจิตสำนึกลึกชั้นสูง ชั้นที่หลายคนเรียกว่า วิญญาณต้นกำเนิด เมื่อคุณซิงกับชั้นนั้น คุณจะไม่ใช้ชีวิตเพื่อเอาตัวรอดอีกต่อไป คุณจะมีชีวิตเพื่อแสดงออกรหัสต้นฉบับ พันกิจที่คุณเลือกไว้ก่อนเข้าสู่ชาตินี้ จากนั้นคุณจะเริ่มเข้าใจว่า ทุกความเจ็บปวดที่คุณเคยเผชิญ ไม่ใช่การลงโทษ แต่มันคือการฝึกฝน ทุกครั้งที่คุณถูกทรยศคือบทเรียนเพื่อให้คุณมองทะลุพลังงานของผู้คน ทุกครั้งที่คุณถูกปฏิเสธ คือการเรียนรู้ที่จะยืนยันคุณค่าของตนเอง ทุกครั้งที่คุณสูญเสียทุกสิ่ง คือการเตือนว่าไม่มีสิ่งใดสูญหายได้จริง หากมันเป็นของคุณในระดับจิตวิญญาณ จากงานวิจัยของสถาบันมอนโรเกี่ยวกับประสบการณ์นอกกาย Unkerly Out of Body Experience หลายคนได้บรรยายถึงความรู้สึกที่หลุดออกจากร่างกายทางกายภาพ และเห็นตัวเองจากมุมมองของสิ่งมีชีวิตอีกมิติ พวกเขาเห็นร่างกายนิ่งอยู่ตรงนั้น จิตสำนึกของพวกเขาแผ่ขยายออกไปทั่วอากาศ ไร้ขอบเขต ไร้กำแพง แม้ความรู้สึกนั้นจะเกิดเพียงชั่วครู่ แต่มันได้ทิ้งรอยลึกที่ไม่มีวันลืม ฉันไม่เคยเป็นร่างกายนี้ ฉันแค่ใช้มันเหมือนเสื้อผ้าชั่วคราวของจิตวิญญาณ และเมื่อคุณตื่นรู้ คุณจะนำความเข้าใจนั้นติดตัวไปในทุกการกระทำเล็กน้อย ในการพูดของคุณ ในการฟังของคุณ ในการเดินผ่านความเจ็บปวด โดยไม่ปล่อยให้มันกลายเป็นตัวตนของคุณ คุณจะพบว่าการให้อภัยไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป เพราะคุณเข้าใจว่าทุกวิญญาณกำลังเรียนรู้ และคุณเอง ก็เคยเป็นผู้สร้างความเจ็บปวดนั้น ไม่ใช่แค่ชาตินี้ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมการตื่นรู้ไม่ได้ทำให้คุณเป็นคนดีขึ้น ตามมาตรฐานศีลธรรม แต่มันทำให้คุณเป็นอิสระ มากขึ้น ไม่ยึดติดกับป้ายชื่อ ไม่ถูกควบคุมด้วยความกลัว และไม่ต้องการความเข้าใจจากใคร เพื่อรู้สึกว่าตนเองมีคุณค่า คุณไม่ชนเดิมอีกต่อไป อีกต่อไป คุณก็ไม่รู้แน่ชัดว่าคุณคือใคร ในความหมายแบบเดิม แต่ในความไม่แน่ชัดนั่นเอง คุณเริ่มมีชีวิต มีชีวิตอย่างแท้จริง ในฐานะจิตวิญญาณเสรีที่กำลังแสดงออกผ่านร่างมนุษย์ และคำถามในตอนนี้ไม่ใช่ฉันคือใคร อีกต่อไปแต่คือ วิญญาณของฉัน อยากสัมผัสสิ่งใดต่อไป ขอบคุณที่เดินทางร่วมกับฉัน มาถึงช่วงสุดท้ายของการเดินทางอันลี้ลับนี้ หากสิ่งที่เพิ่งถูกถ่ายทอดสะกิดบางสิ่งในตัวคุณ ความรู้สึกบางเบาแต่ลึกซึ้งว่า มีบางอย่างกำลังเคลื่อนไหวอยู่ภายใน งั้นก็เป็นไปได้ว่า วิญญาณของคุณ พร้อมแล้วจริง โปรดแบ่งปันวิดีโอนี้กับผู้ที่คุณรู้สึกว่า พวกเขากำลังค้นหา กำลังหลงทาง หรือยืนอยู่บนขอบของการตื่นรู้ เพราะบางครั้ง ข้อความเพียงหนึ่งประโยคที่มาถูกเวลา ก็อาจเปิดประตูทั้งบาน อย่าลืมกดติดตามช่อง และเปิดแจ้งเตือน เพื่อเดินทางต่อไปกับฉัน ในเส้นทางแห่งการสำรวจจิตวิญญาณจักรวาล และแก่นแท้ของการมีตัวตน ฉันคือผู้นำทาง แต่เสียงเรียกนั้นเป็นของคุณเสมอ แล้วเราจะได้พบกันอีก ในที่ที่เวลา ไม่ใช่ขีดจำกัดอีกต่อไป